สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวถ่ายทอดสดหน่อยผมตุ่นเขาค้อนะครับผม วันนี้เรามาเจอรังหมูครับ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาวิธีไหน ตัวใหญ่ไหมลุง เจอรังหมูครับ รังที่มันออกลูกครับผมเดี๋ยวเราจะ น่าจะมีตัวอยู่นะครับผมอยู่กลางป่าครับ ไปจังไหนระบาดนี้ เดี๋ยวผมผมพิจารณากัน จะเอาจังไหนดี มาแล้วไม่อยากพลาด เดี๋ยว ผมจะไปหาตัดไม้กัน ขึ้นต้นไม้แย่ๆดู นะฮะอย่างนี้ไม่ไหวอันตราย เห็นไหมครับมีทั้งใบกล้วยมีทั้ง มีทั้ง ต้นพงครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวไปหา อะไรเขียน